ไปดีป่าลุง พบพ้อกันบ้านหลังสีเขียวคือเก่าป่าลุงเอ้ย
สวัสดีป้าลุง กำลังสิ ต้มข้าวต้มป้าลุงเอ้ย
เอาข้าวต้มไปอั่นใส่หม้อ
มื้อนี้เพิ่นว่าเป็นมื้อห่อข้าวต้มบ่น้องมวย
แม่น
มื้ออื่นเป็นมื้อแจก
มื้อนี้เป็นมื้อกะเกียมเอา
ป้าลุงตกแล้วสงสัยหยา
มื้อนี้เป็นมื้อกะเกียมห่อข้าวต้มขนมป่าลุงเอ้ย
สงสัย สงสัยหยาไปอยากกินน้ำป้าลุง ตกมือ เอาก็สิมาเริ่มต้มก็เลยป้าลุงนะ นี่ต่อน้องมวย
แม่น เบิ่ง ซองเบิ่งก้นก่อนเด้อเฮ้ยมันนั่น
เขาจะสิหาซุ้มพื้นตลอดนั่นแหละ
เสื่องกันอยู่บ่เฮ้ย เฮ้ย
เดี๋ยวก็เสียน้ำใส่ฮะ
เบิ่งดูก้นมา บอนทางหนึ่งนักทางหนึ่งอันนั้น
เดี๋ยวทะเลสักก่อนเดี๋ยวใส่แล้วสักก่อน
บอนนั้นต่ำบอนสูงน่ะมันเหี่ยงเอ็นตึบบ่ได้แท้ ค่อยเบิ่งนะ <coughs> ก้นหมอนบ่อยากเสมอกันเคียงมันอยากอันน่ะปะลุงเอ้ยเคียงมันน้อยกว่าก้นหมอเนาะ
แม่นแม่น
มันอยากเหี่ยงจักหน่อยนะ ต้มข้าวต้มปลาลุงเอ้ย แล้วก็มื้อนี้ก็สิเป็นมื้อกะเกียมหาผักหาหมี่นั่นแหละเนาะ เดี๋ยวบางทีตอนแรกบ่ควรก็
มื้อแรกมาคอนก็จะมานอนพุ่นแหละปะลุง
แม่น
เป็นเพื่อนเพิ่น เฮ็ดอยู่เฮ็ดกินปะลุง
ตอนแรกน้องมวยว่าสิมานอนแต่ว่า
เฮาเฮ็ดหนักบ่ได้เฮาก็เฮ็ดเบาเอาเฮายังเจ็บอ่อนๆแน่ๆเนาะน้องมวยเนาะ
แม่น
ก็เฮ็ดตัวมันเบาเฮาก็ซอยไปปะลุง
ช่วยกันไปคนละไม้ละมือปะลุงเอ้ย
เฮ้ยแต่ว่าต้ม
เอาใส่อีกได้ห้ามน้ำนะ
เออเฮายังจะมาใส่อยู่
เอาใส่ให้มันถ่วมข้าวต้ม
อัน หมดเท่านี้ปะ หรือยังอีก
ข้าวต้มน่ะเบิดแล้วบ่
อันโตโตห่อแล้วนะ
เออ
กำลังเบิดเท่านี้
ยังสิห่อใหม่อีก
เออยังบ่ทันห่ออีก
โอ้ยยังหลาย
ยังหลายว่าซั่นปลาลุงเลย
สวัสดีปะลุง
<laughs>
ยังหลายอันนี้ยังทันละครึ่งดอก
อันยังบ่ทันได้อันเครื่องซ้ำ
เฮาสิได้เอาน้ำมาใส่ดีได้เนาะ
เอาน้ำมาใส่
หิ้วใส่อันนั้นมาเฮ้ย
ให้มันถ่วมกันอะไรไม่ช้าแล้วพามาปิดเนี่ยมันจังสุก เสมอกัน
บ่มีใบตองเศษมาเอามาปกไว้
ทำนี้ก็พอแล้วพอดีถ่วมน้ำถ่วมมาใส่จนถ่วมเลย
คือบ่เห็นมีข้าวต้มขี้ตั๋ว
มีอยู่
<laughs> มีบ่ ต้องมีข้าวต้มขี้ตั๋วนำปลาลูกเอ้ยมันจังสุก <laughs> ไผก็ลูกหึ่นๆปลาลูกเอ้ย ก็สิบ่มีคนปานใดเนาะมื้อนี้ ก็ หากำลังเห็นหน้า4-5คนปลาลูกเอ้ย เออตัวดำๆนั่นงับ <laughs>
แม่น กำลังเป่งน้ำใส่ปลาลุงเลย
ฮะ
สาวจอยเบิ่งดูสาวจอย น้ำมันบ่ค่อยออกมานี่
ต้องได้น้ำมาใส่ปะลุงเอ้ยหม้อใหญ่โพดโพสิหิวมาใส่กะบ่ได้ เที่ยวหลายเที่ยว
แห้งนะปะลุงบาด
ป้าสังเกตเบิ่งไผบัดนี้แหละเอา
ยังข้าวถ่านมาใส่ยังเอาฟืนมาใส่
พื้นดน เอาพื้นดนใหญ่มาใส่เฮ้ย
แม่น
มันพื้นดนน้อยมันซุ่มดุ
ได้ทำหน้าที่ปะลุงเอ้ยต้มข้าวต้ม
ได้เฮ้ยเต็มแล้วไปใส่อ่าง
ยังบ่ทันเต็มนะ มัน
ถ่วม ให้มันถ่วมแล้วพาหมอมาปิดไว้
ท่วมเลย
ที่จริงข้าวต้มก็ยังบ่ทันได้หมดเท่านี้เด้อป้าลุงเอ้ยยังมีอีกอยู่ มาเต็มแล้วก็เอาพื้นใส่แล้วก็อันนั้นเด้อเฮ้ย แล้วก็เอาผ้าหมอมาอัด เดี๋ยวเราสิพาไปเบิ่งทางหน้าป้าลุง กินข้าว อย่าสวยจะหน่อยเวียกหลายเนาะ
มาเด็ดมากเนาะ อยากกินน้ำมีนะ
สบายดีพี่น้อง
มาดีพี่น้อง มาดีพี่น้อง
กินข้าวกันเด้อพี่น้องเด้อ
มาขวดกัน
ผู้น้อยๆนี่ตังหั้นนะ
กินได้ให้น้องเงียบๆดิฉันกินข้าวแถวสิบ่มี
บ่แขวจนสิบ่มีว่าขนมเห็ดเส้น
ลูก ลูกต้อผู้น้อยบ่ผู้ใหญ่ ผู้ที่ผู้น้อย
อ้าว ยังมีผู้น้อยอีกบ่เนี่ยโอ้
หัวยังหัว
คุณน้อยจะคุย
เขาว่าผู้นี้นั่นผู้นี้หันหลาได้ผู้นี้ค่ะ
มันเป็นอ้ายแต่ว่ามันน้อย
เออ
การอยู่กับไผ
ผู้นั้นน่ะผู้หญิงหรือผู้ชายเนี่ย
ผู้ชายคือกัน
ผู้ชายคือกัน แซ่บบ่หำ หึ แขวบ่มีนำตั้งตาตั้งไต
ยังอยู่ที่
โอ้ยก้อยนางปะลุง
หมอข้าวต้มนะหมอเดียวนะชู
ยังอยู่เนี่ย
แน่ข้างอีกคนนี้นะ
ข้างอีกบ่
อืม
ติดอีกหม้อหนึ่งเนาะ ติดอีกเตา
ก็
เป็นไรสีเฮ้ยต่วน
หนึ่ง
หึ
พักมัน
ไปหาเก็บผักกับแม่มันเลยที่นี่นะ
กินผักบ่
มันจำทันมามันมาแล้ว
ต่างมันไปอีตู่อีค้างเด้ เอาไปจะแกล้งใส่อีตู่เนาะ
ได้ยุเพชรมันนะ
จะจอยใช้บ่าวควันเด้
เนี่ยมันมีพักอีตู่ ตู้จอยจอยมึงได้เพชรอีกทียุ
ฮะ
มึงได้เพชรอีกทียุ
เอามันเก็บมาให้ไปตู่ค้างนะ
ไป ยังว่าแล้วคันได้เพชรมันโทรมันคนมันมา เฮ้ยไปก่อเตาอีกแล้วนึง
นี่นะ
สิข้างข้าวต้มอีกนั่นนี่
ข้างอีกหมอนึงนี่เอาเคียงไปใส่อีกมันยังอยู่กระตุบนะ
มันกินข้าว นักคุยจังอะไรพี่น้องเอ้ย
จับอีหยังเนาะไปหาจับตุ๋ยปากผู้นั้นผู้นี้
นี่เอาเคียงตัวนี้ไปนี่
จ้ะ
ได้เคียงอยู่ผู้ก็มีอยู่ซะจอย
ก่ออีกเตาหนึ่ง เคียงใหญ่บ่
เออเคียงตัวทะควันเอาไปน่ะ
ก่ออีก
พาเอาคนมาด้วย
แล้วงานกับพี่น้องเอ้ย
เออ
เฮ้ยหาเอาใส่ด้นใหญ่ๆในพื้นนะ
จังสิสัมภาษณ์ลูกไผ่
ข้าวต้มนะ
ว่า
สิเอาไปกวดเฮือนให้ ลงโทษ
<laughs>
แล้วจอย ย่าเพิ่นว่าเจ้าเข้าไปในแน่ ฮะ กะติ้งไว้เจ้าเข้าไปใน
ก่อไผ่อีกเฮ้ย
มึงไปก่อไพ่ค่ะ
ก่ออีกเต้าหนึ่ง
ฮะ
ก่ออีกเจ้าหนึ่ง
อุ้ยเจ็บตัวดินั่งไส้นอนไส้เนาะ
ยังกินพี่น้อง
<laughs>
นี่แหละจังสิไปบ้าง
ฉันมีหน้าที่บอกว่ะ
เออกวนเข้าใจมึง
เฮ้ย
อืม
อีดอย
หน้าบางห้ามพูดนะพู
นั่งใครเหรอ ฮะ หัว
อยู่นะ
น่ะ
ป้าเฮ้องงเลยพี่น้องเอ้ย
<laughs> ใส่ให้มาก่อนก่อไฟอันดังพื้นชะจอยไปดึกย่อเตา เห็ดเคี่ยงอันเฮี้ยงกันนะชะจอยเออ
อยู่ไกลรถ เนาะ
เอาจะขึ้นบ่เขาไปเฮ้ย
โอ้ยไปสิเข้าไปเสียทางแมว ไปเสียทางแมวไปสิเข้าไป นอนซะจ่อย
ไปพาได้หอนทางแนว
เอาด้นใหญ่ๆมาใส่หม้อนะเอาด้นใหญ่ๆ
ก่อนก็ยังเห็นที่อ่ะตัวนี้
อ๋อ
กำลังคุมไฟกับสาวจ่อยปะลุงเอ้ย
ก่ออีกเตาหนึ่งปะลุงบ่พอ เพราะว่าข้าวต้มยังเหลือหลาย ชะจอยเขาบอกเอาอิฐมาห้องไว้ถ้าใส่พื้นใหญ่นะมันสิจุกันกับเคียงมันสิบ่ลุก
ก็เรียกตอนนี้เฮามันกำลังคุมเนาะสาวจ่อยเนาะ โอ้ยจะใส่ตัวใหญ่สาวจ่อย เคียงมันเอาหับบ่ได้ หาตัวหน่อยเอา
เอาตัวสำแข็งสำแค้นนี่นะ
เอาเฮ้ยเหยียบดู เฮ้ย
โอ้ยนี่
บ่ได้บ่เลย
ตัวหาตัวนึง
พี่เอาผ้านะมาปัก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 ดอกกระบอก เออ
เห็นเนาะ
เออซุ่มยาวๆแล้วเอามาอีกเฮ้ย ใส่อีกตัวนี้ค่ะให้มันสุกไปนำ เดี๋ยวถ่ายคลิปแล้วน้องมวยก็ขออนุญาตไปกินข้าวเนาะป้าลุงเพราะว่าบ่ทันได้กินข้าวแต่เช้ามานี้ คนก็ยังมาบ่หลายป้าลุงเอ้ย ก็ทั้งเทิงก็สิมีเป็นพวกผู้เฒ่าห่อข้าวต้ม มีแต่ข้าวต้มบ่ซะจอยบ่มีขนมบ่
ตำรวจ
มีแต่ข้าวต้มล้วนๆ คือบ่เอาผ้าอันมา ซุ่มทางนั้นน้ำตี้เฮ้ย ซุ่มทั้งยาวๆโลดบัดมันหมดแล้วก็ซุ่มเขาซุ่มเขาโลดเออ
นี่ เห็นเนาะ โอเคละสำนีปลาลุงเลย เพราะว่าเขาตัดใบตองที่ใบตองใส่ตัด
ตองยังเลย
เด้น่ะ
ตองกล้วย ใช่ชาวจอย
ผู้
เด้
ตองกล้วยนะ
ตัดเห็นยังเกาะเขาวะ
นั่งต้องช่วย
ตัดไปโป๊กเลยนะอย่ามันสูง
ต้องตัวฮาลาย
เด้หัน พอแล้วสำนักอะ เมื่อไหร่จึงตัดอีก
คุ้มไพ่ปะลุงเอ้ย
น้องมวยก็หิวข้าวแล้วปะลุงเอ้ยรู้สึกว่าอยากข้าวเลยท้องห้องก็ มาวันนี้ก็สมมาพาควรแล้วปะลุงขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้พอกันโอกาสหน้าเด้อปะลุงอยู่ดีมีแฮงมาสุขุสุคนสบายดี
สบายดี คุ้มไพ่ต่อปะลุง